ดึงออกมานะ นี่ละ เฮ้ย เฮ้ยออกมาแล้ววันดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสองตัวนี้กัน อันนี้เป็นตัว ที หกเจ็ดนะครับนี่ ที หกเจ็ด
ดูดิ หกเจ็ดอะไรเรา
นะ
อ่านที่ลูกดูดิมันทีอะไรทีอะไร
อ่าอะไรวะ ทีเจ็ดศูนย์ศูนย์ ทีเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยไงเออ ตัวหนึ่งอะ
อีกตัวนึงก็ ที หกร้อย
เออเราจะรีวิวตัวไหนก่อน
ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันแต่เราขอเลือกเราขอเลือกอันนี้
นี่เอาเลย เจ็ดร้อยนะเอาเจ็ดร้อยก่อนมา
ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นอยากให้รีวิวอันไหนก็
เอาเลยเลยลูก
อ่ะเรารีวิวด้วยกันก่อน
อ่ะ เบาเบาเบา ให้ดูข้างหน้ากล่องเลยไม่ให้ดูหน้ากล่องเลย
โอเค นี่อันนี้ที่เขาครอบไว้
ด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้ เป็นรูปตัว
โอ้
ที เจ็ดร้อยด้านข้างไปอย่างนี้เขียน นี่เป็นตัวนี้ เป็นตัวคนเหล็กนั่นเองแต่ไม่มีเนื้อเป็นแต่โครงเหล็กอย่างเดียวเลย
อ๋อเรื่องที่เราดูกันใช่ไหมใช่ไหม
เข้ามาอย่างนี้ ใช่
อันนั้นแบบมีเนื้อ
กล่องก็จะเป็นกล่องพิเศษนะสีดำเลย
นี่มันจะมีรอยขีดเขียนเขียน นี่เป็นรอย แล้วด้านหน้าเขาจะเขียน ว่าอะไรวะ
Terminator ลูก
Terminator อะไร
Salvation อันนี้เป็นชื่อภาคเออ
Salvation
Endoskeleton เป็นตัว
Endoskeleton
Endoskeleton ก็คือตัวเนี้ยลูกมันตัวโครงกระดูก
Skeleton
อ่ะเปิดมาปุ๊บ
นี่เทปไม่ใช่เทป
อันเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นสีเหลืองนะ แต่คือมันหายอ่ะเลยกลายเป็นสีดำเนี่ย
อะไรหาย
จะมันต้องเป็นสีเหลืองดูดิในรูปมันเป็นสีเหลืองเห็นไหม
ไหนอะไรสีเหลือง
มันฐานนะตรงฐานมันจะเป็นสีเหลืองเห็นไหม แต่มันหายไงเลยเหลือสีดำเอาสีดำมาใช้แทน
อะไรคืออาหารอะไรหายอ่ะ
ก็นี่ไงลูกตัวเนี้ยจริงมันต้องเป็นสีเหลือง
แต่ของเขาทำหายคนที่ทำ
เออ เออมันเลยกลายเป็นสีดำนะลูกเห็นไหม
เขาเลยเอาสีดำมาให้
อ่าเปิดมาปุ๊บ ดูก่อนให้ดูก่อน
เขาได้มีตัวสีทองนะครับจะมีสีทองปิดเอาไว้
เป็นสีทองแล้วเป็นสีใสแต่มันเก่าแล้วมันเลยเป็นอย่างนี้ลูก
มา อันนี้เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมทุกตัวทำไมต้องมีนี่นะคะเสียงกันนะ เมื่อเปิดมามันได้เป็นแบบนี้เราขึ้นมาได้สองอย่าง
อืม
แต่ว่าไม่อย่าลืมเดี๋ยวงง
อ่าแล้วเปิดเราต่อมา
เอาตัวกันแล้วกัน
จับเบาๆนะลูก
ตัวดูแข็งแรงเนาะ
เบาๆเบาๆมัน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 อ่อนแอลูกมันมันมันบอบบางมาก
ขยับได้ทุกส่วน
มันมีมีตัวแล้วก็มีคู่มือแล้วก็มี
ได้ดู
แค่นี้แหละขาตั้ง
นิ้วขยับได้นะครับนิ้วขยับได้
สดๆเลย เบาๆนะลูก
อืมค่อยๆนิ้วงอไปด้านหลังได้แต่นิ้วงอไปไม่ได้อ่ะ
เราไม่ต้องขยับนิ้วเออเราเราเรา เราไม่ต้องขยับนิ้วดีกว่าลูกมาเถอะมาใกล้ๆหน่อย
อ่าให้ดูนะตัวอ่อนมาก
เพราะเดี๋ยวมันจะพัง เออ
เห็นซ้าย
เหมือนเหล็กเลยนะแต่จริงแล้วไม่ใช่เหล็กนะ
แล้วเขาใส่เชือกใส่สปริงด้วยอ่ะให้มันเหมือนจริงแล้วหมุนแล้วก็จะหมุนตามด้วยเอ้ย
จับดีๆนะ
เอวขยับได้ไหมไม่รู้นะ กางแขนได้ เออเดี๋ยวตรงนี้ กางขา
นี่มา
กางขาไม่ได้นะครับ
กางขาได้แค่ตรงนี้ข้างหน้าข้างหลังแค่นี้ ขยับเนี่ยตรงนี้ขยับด้วยลูกสูบก็ขยับไปด้วยเห็นปะ ลูกสูบข้างหลังข้างหน้ามันขยับตามเห็นไหม ลูกสูบขยับตามด้วย
ตรงนี้งอ
ตรงนี้หักไปแล้วอันนึงเห็นไหม ในตรงนี้หักไปอันนึง
ไหน
ข้างหลังนี่หักไปอันนึงเนี่ย
เสาอ่ะ
ที่มันต้องเป็นอย่างนี้ เวลาขยับมันก็จะขึ้นมาขึ้นลงลงเลยนะ
อ๋อ
นะตรงนี้
ขอดูหน่อย
ตรงเอวแป๊บนึงดิป่าที่ทำให้ให้ลูกผู้ชมคนนึง เอวเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็จะเอียงตามไปด้วยเห็นไหม ลูกสูบก็เอียงตามไปด้วยงอได้นิดหน่อย
แล้วตรงนี้มีสายด้วย
เปิดได้
ลองงอขึ้นดู
จึ๊บ เปิดตรงนี้ได้นิดหน่อย
นี่
ไล่ไปทีละอันอยู่บ้านนึงลูกอันนี้อันนี้อันนี้ก็หมุนขาได้หมุนตรงส่วนนี้ได้หมุนได้ จึ๊บ นิ้วเท้ามีนิ้วเท้าทุกนิ้วเลยนะขยับได้ทุกนิ้วเลย เหมือนเหล็กเลยนะแต่จริงแล้วเป็นพลาสติกแล้วเบามาก ทำสีเหมือน ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็หมุนได้
มีชั้นเดียวเหรอป๊า
มีชั้นเดียวลูกแบบหมุนได้หมุนตรงนี้ได้
นี่ขยับหัวได้
แล้วก็มี นิ้วขยับได้นิ้วให้ดูนิ้วให้ดูใกล้ๆก่อน นิ้ว มาคันนี้ขยับได้ทุกนิ้วเลย
ปากขยับได้
แป๊บนึงสิลูกเอาทีละส่วนดิ ตอนนี้เราถ่ายที่มืออยู่ลูกก็พูดตรงมือให้เสร็จก่อน เห็นไหมนิ้วขยับได้
ไอ้นิ้วงอไปด้านหลังง่ายมากชุกมาชุก
เขาบอกไม่ให้งอไปด้านหลังนะ
อืม
มันผิดธรรมชาติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น ปากขยับได้จึ๊บหันได้
หันแล้วเชือกตรงนี้ขยับตาม ด้านข้างอ่ะ รู้เจ๋งนะเนี่ย
แต่รู้สึกว่าตรงนี้ไม่สมมาตรนะดูจากไหนตรงนี้
ทำไมอ่ะ
หน้ามันเลยเอียงยังมันหน้าแบบบ้านมันเอียงมันเอียงเอียงทางเนี้ยเห็นนะ
ฮะเห็นแล้ว
เพราะว่าตรงกลางนั้นไม่สมมาตรอะตรงข้างในเนี้ย
ไหนอ่ะ ดูหน่อย
มันลงมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ลงมันไม่ได้
ดูไหนได้ไหมอ่ะ ไหนอ่ะมันไม่สมมาตร
เห็นป่ะมันเอียงเห็นไหมลูกเห็นป่ะ
จริงด้วยด้านข้างนี้เอียงขึ้นมาได้เลย
เออ ถ้าสมมติตรงๆมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมตรงนี้คือต่อสมมาตรเห็นไหมตรงกลางเห็นไหมแต่หน้ามันจะเอียงเห็นไหมพอแล้วหน้าหน้าหน้าให้มันตรงกับสมมาตรแล้วหน้ามันเอียงเห็นไหม
นี่ตามันดูน่ากลัวนะตาได้จะขยับได้
จริงแล้วมันเปิดไฟได้นะแต่ป๋าไม่ได้เปลี่ยนฐานถ้าเปลี่ยนฐานเปิดกดปุ่มข้างหลังเนี้ย จึ๊บมันก็จะไฟก็ติด
เอามีแค่ตัว มีแค่ตัวอยู่เลย
ป๋าถอดฐานออกไปแล้ว
ฟ้าถอดอ่ะฟ้าปลดปลดมาแล้วเหรอ
เออ ป๋าถอดฐานออกไป อ่ะดูลูกอ่ะ
อืม
พอตั้งก็ตั้งเป็นอย่างนี้ อ่ะเอ็นถือกัน
อืม
ถือก่อนจับไปดีลูกเวลาจับจะเพิ่งสนใจอย่างอื่นดิ
แข็ง
แบบนี้
แล้วก็จะยืน
อืมมันก็จับเอาไว้
ยืนแล้วมันก็จะจับไว้
ประมาณนี้
แต่นี่ดูเตี้ยกว่า
มันปรับได้ลูกนะ
ต่อ
ปรับได้เนี่ย
เนี่ยแต่ปรับได้แค่นิดเดียวดิ
นี่ปรับได้เยอะเหมือนกันลูก
อ๋อ โอ้ยหลุดเลย
ปรับได้เนี่ย
อุ้ยถึงหัวแล้ว
เออ
อืมดีตั้งค่าก็ดีมาก
มันจะเปิดไฟจะสวยมากเลยตามันจะแดงแจ๋เลย
อุ้ย นี่นะตรงนี้กดปุ่มเปิดใช่ไหม
ใช่แต่ป๋าเอาไปเก็บละป๋าเก็บไททาน จับต้องจับเบาๆเพราะตรงนี้มันเป็นพลาสติกหมดเลยแล้วมันส่วนเล็กส่วนน้อยมาหักทีมันก็จะไม่ไม่สวยงาม
ดูคู่มือไหมดูคู่มือได้ยังอ่ะ
อืมดูสิลูก
นี่ครับคู่มือคู่มือมีหน้าเดียวหน้าหลังไม่มีนะครับนี่เขาจะบอกว่าตรงไหนขยับได้ตรงไหนทำอะไรได้บ้าง
มีแค่แผ่นเดียว
นะครับนี่เขาบอกหมดแล้วไปเราไปดูมีอะไรอีกนี่ไง
ไม่มีแล้วมีแค่นี้
อ้าวแล้วที่เอาเขาใส่ไว้ด้านข้างนี้ทำไม
ไม่มีแล้วลูกมันมีแค่นี้ละ
เออมีแค่ตัวนะมีตัวแล้วก็ฐานตั้งแล้วก็มีคู่มือให้นะครับ
เอาเทียบขนาดเดี๋ยวไปเอาแบคิวมา
ไอเคียวไอเคียว
มายืนเทียบขนาดดู
ขอยืน แล้วตัวสูงกว่า นี่ ดูได้ชัด
เท่ากัน นิดเดียว
เลิก นี่
ก็ใกล้ๆกันใกล้ๆเคียงกันที่แบคิวมันยืนขาไม่ตรงอ่ะ
ไม่
ก็ใกล้เคียงกันยืนแล้ว
ใกล้เคียงแต่นี่สูงกว่า ลูก
ลองนอนดู
เดียวเออ นอนก็จบได้ไหม
ก็ใกล้เคียงกันนะ
อืม จุ๊บ จุ๊บ นี่ไง ดูเลยเหรอจ้า
สวยไหมโดยรวม
สวยแต่คือว่าตัวหนึ่งน่าจะสวยกว่า
ให้ดูรายละเอียดชัด
เดี๋ยวไปดูกันอีกตัวหนึ่งดีไหมครับไป
อย่างค่อยดูพรุ่งนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาตอนสุดท้ายมารวมทีเดียวเปิดไฟ
ไม่เอาอยากเอาทีเดียวเลย
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ทีเดียว
อันนั้นให้นั้นปิดแล้วกันนะอืมเราจะเลือกดูต่อ
แป๊บนึงเนี่ยมาดูรายละเอียดก่อนสวยไหม อ้าปากโชว์ว้าว ประมาณนี้ เป็นไง ให้กี่คะแนน
เก้า เก้านะ เพราะว่ามันดูบางอย่างผิดพลาดไปเยอะมากเลย ตรงนี้หัก คอไม่ตรง ไอ้นี่อีกเชือกวางไม่ทับไม่เหมือนกันนี่ตรงนี้บัวบอกว่าตรงนี้เข้าไปด้านใน
จัดได้
ใช่
เขาจัดได้เนี่ย
แต่แล้วบอกให้มันเป็นเหมือนเดิม
เนี่ยจัดได้เนี่ย
ใช่ ตรงนี้พันมือไม่เป็นไรปะ
อ่ะบายบาย
บ๊ายบายขอปิดได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่วันหลังลูกนะวันหลังเลยบายบายเลย
บ๊ายบาย